อยู่
ไก่แค่นี้หนังไม่เอา เอาแค่ไก่ขาวอย่างเดียวเหรอ
ป้าติ๊กกินเส้นอะไรคะ
มีไก่อะไรก็ไก่นั้นเส้นเล็กอะค่ะ
อ๋อหนูเอาไก่อันนี้
แต่ไม่เอาหนัง
หนูเอาไก่อันนี้
พ่อเลือดเอาไหม ได้หมด
โอ้ โค้งโค้งโค้ง โค้งโค้งโค้งโอ้น่ากินอ่ะ มีเลือดด้วย เอาหนูเอาเส้นเล็ก มีผักอะไรบ้างจ๊ะ
มีคะน้ากับงอกครับ
อ๋อหนูเอาถั่วงอกอย่างเดียวเส้นเล็ก เดือดปุ๊บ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 เลยอ่ะ มีหนังด้วยนะคะทุกคน หนูเอา เนื้อไก่อันเนี้ยค่ะ
เนื้อด
ใช่แล้วก็หนังแล้วก็ขาไก่แล้วก็อันนี้ด้วยไก่ฉีก
สรุปว่าทุกอย่าง
เออไม่ทุกอย่างไม่เอาเลือดไง
เอาเลือดคน
วันนี้เรามาลองชิมครั้งแรก
ได้เห็น
เดี๋ยวเอาไปให้เดี๋ยวเอาไปให้
อ๋อ ไปแล้ว
ว้าว
ำมือแม่ค้าไม่สวยเลย
ไม่เป็นไรค่ะ หนู เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวหนูมาจ่ายนะคะอันนี้กี่บาทคะ
ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบนะคะ นี่อันนี้ มีพริกอันนี้ด้วยนะ พริกอ๋อ พริกผัดพริกเผาใช่ไหมคะแบบนี้ น้ำตาลนิดนึงตัดเผ็ดตัดเผ็ด นี่ทุกคนดูน้ำส้มนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ นั่งข้างในได้เลย
น่ากินมาก ถั่วนิดนึง อ๋อ เดี๋ยวนะ น้ำตาลนิดนึง
ด้านนี้นะครับ
โอ้โหอันนี้น่ากินมากเลยค่ะ หั่นแบบ พี่เพิ่งมาขายใช่ไหมคะ
มาขายได้อาทิตย์ที่สองแล้วค่ะ
อ๋ออาทิตย์ที่สองแล้วใช่ปะ
มีของ เอาเลยคะ เอา มีเหลืองค่ะ มีเหลือง ทานนี่ก็บ้าน ทานนี่ ของหนูอันไหนเอ่ย